นะครับนี่บักอือลูกเล็กนะครับเหมือนอยู่สวนผมเลยครับเพราะว่าเป็นพันธุ์เดียวกันนะครับเพราะผมก็ได้ให้ป้าเรามาอยู่นะครับเดี๋ยวสิวนให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเด้อ
นี่ค่ะ
อย่าโจมแหงเด้อมันขาดเด้อไอ้บุดดี้จะมาด่าเด้อ โอ้ลูกดกแห้งพี่น้อง ดกแห้งอีหลีเล็กนะครับ
ไม่มีลูกใหญ่เลยอันนี้มันเป็น
นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ยแต่
อันนี้ลูกใหญ่
มันเป็นลูกจังไดเม นี่โอ้นี่
โอ้ ลูกใหญ่มากเลย
เนี่ยลูกใหญ่มากเนี่ย นี่ดิพี่น้องลูกของเขา
ไม่เท่ากันกับบีเลย
เดี๋ยวพาเบิ้งนะครับสินค้าทางการเกษตรส่วนมะแข่งป่าผมเราก็เก็บขายอยู่นะครับ แทบทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันหยุดนะครับแทบทุกวัน ครับแบบเป็นช่วงๆพี่น้องผลสวัสดีครับทุนลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับมื้อนี้ก็มานะครับสวัสดีกันอยู่ จังหวัดเลยนะครับ
โอ้ยอย่ามาทีกู
นะครับตำบลผาสามยอดนะครับหรือว่าบ้านโนนสวรรค์หรือบ้านโลนนะพี่น้องมื้อนี้ มาชมสวนป้าสันนะครับ ครับป้าสันไม่ได้มานะแต่ว่าผมออกมาเที่ยวนะครับสวนป้าสันสวนนี้เคยมาเที่ยวนะครับเพิ่นสวนมาเพิ่นปลูกนะครับ พืชนะครับผสมผสานหลายอย่างหลายแนวนะครับ สวนบักแข้งเพิ่นกำลังงามนะครับ นี่มีเด็กๆมาพาเที่ยวด้วยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่ครับที่พามาเบิ่งนะครับสวนเกษตรป้าสันนะครับ บักแข้งเพิ่นก็ปลูกเก็บขาย ได้ทุกมือนะครับพี่น้องบักแข้งแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น ไอ้นี่นะครับบักนัดนะครับพี่น้องเด้ออันนี้หลังกระท่อมนาแล้วนะครับนี่ นี่ครับพืชหลังกระท่อมนาแล้วก็มีหลายอย่างนะครับครับ
นี่คือลงคลิปให้เบิ่ง
มีบักฮุง บักฮุงพร้อมนะครับ นะครับมีวัยรุ่นมาน้ำพร้อมนะครับวัยรุ่นวัยรุ่นมะละกอเพิ่งปลูกก็มีนะครับพี่หลายอย่างแห้งครับ อันนี้ก็ช่วงแรงนะครับพี่น้องมันก็สิบ่ปานใดนะครับพี่คานะครับ นี่นะครับ
อีสานบ้านนานี่นาแล้วบ้านนอกในกันนาหน้ายังมีเขียน
สามทหารเสียนะครับ หลายอย่างนะพี่น้องแล้วดินทางจังหวัดเลยมันดินดีนะครับ
ว่า
บักขามก็มีนะครับบักขามพวกบักขามบักขามส้มนะครับขามส้มยักษ์นะครับ แล้วก็มีข่านะครับ แล้วก็บักแข้งนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งหลายอย่างหลายแนวนะครับเพิ่นปลูกแบบผสมผสานนะครับ อันนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะครับที่ได้มาถ่ายสวนปลาสันแต่ว่าเจ้าของสวนเพิ่น มาอยู่นะครับผมก็เลยนะครับขี่รถมาเลาะนะครับ มาหาเล่นนะครับสวนป่านะครับ ข้างๆทั้งปกติเป็นน้ำนะครับอันนี้เป็นบักขามยักษ์นะครับขามสมยักษ์นะครับหลายต้นเติมนะครับ ก็มีคาคาเพิ่นก็ได้ขุดขายไปแล้วนะครับนี่ห้อยร่องรอยเพิ่นขุดนะครับ ครับ แล้วก็เพิ่นมีสองสวนข้างล่างอีกนะครับพี่น้องเด้อ
ไปเลย
อันนี้เป็นมะขามส้มยักษ์นะครับ มันที่เป็น แรงๆนะพี่น้องนะในช่วงนี้นะครับ
ตอนนี้จะถ่ายคลิปมา
นี่นะครับ อันนี้คืออยู่ขางกระท่อมนาแล้วนะครับนี่แล้วก็จะมีบักม่วงนะครับแก้วขมิ้นนะครับแก้วขมิ้น แก้วขมิ้นแล้วก็ ขามเปรี้ยวยักษ์นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งพูดละครับทั้งมีบักอือป่ะมี
นี่
บักอือก็มีนะครับ หลายแนวครับ แล้วก็ที่พาไปพาดงผู้ใดไปป้าบักแข้ง พูดป้าบักแข้งอยู่ทั้งพุ่นนะพี่น้องเด้อหลายร้อยต้นนะครับบักแข้งป้าสันนะครับแล้วก็เก็บทุกมือนะครับ แต่บ่รู้บ่รู้ว่ามัน
นี่มินดา
ไอ ไอโลเท่าใดนะครับ บ่ได้ถามเพิ่นนะครับ
รถอะไร
ทางพุ่นก็สิเป็น อันนี้สิเป็นดินดำปื๊ดเลยนะครับทางจังหวัดเลยนะครับ นี่สิพามาเบิ่งบักอือเร็วๆเบิ่งบักอือบักอือนะครับ
บักปู
มีปากพีกบักอือเพิ่นใส่น้ำหยดนะครับ นี่น้ำน้ำหยด แล้วก็สิปลูกฟักทองหรือบักอือนะครับ แซมกันไปเลยนะครับเห็นบ่นี่คือ ข้าวโพดมันขึ้นสูงนะพี่น้องเราก็ ฟักทองก็จะ อยู่ข้างล่างนะครับมันจะไปน้ำดินคือเขาได้ใส่พื้นที่เกิดประโยชน์นะครับ นี่เป็นฟักทองนะครับอย่าเหยียบต้นข้าวโพดไอ้บุดีเด้อ
ไอ้บุ๊กนี่
อันนี้บักบักอือนะครับบักอือบักอือลูกลูกเล็กนะครับนี่บักอือลูกเล็กนะครับ
ฟักทองมันเป็นลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่กำลังจะโต
นี่นะครับ ฟักทองนะครับ ลูกอ่อนก็มีเห็นหลายนะครับนี่เห็นบ่
ขอโทษขอโทษ
อืมครับ บักอือใส่บักอือบักอือลูกเล็กเหมือนอยู่อยู่หน้าผมเลยนะครับพี่น้อง นี่นี่เห็นบ่
นี่นะจ๊ะ
นี่
นี่จ้า
นี่ป้าสันแล้วเอาพันธุ์นะครับมาจากจากบ้านผมนะครับผมให้มานะครับ เป็นลูกเล็กนะครับ ขายลูกน้อยก็ได้นะครับสามลูกยี่สิบก็ได้นะครับสี่ลูกยี่สิบก็ได้ใส่เม
นี่ค่ะ
นี่บ่ใส่ นี่มีนางเอกมาด้วยนะครับนี่ลูกเล็กนะครับฟักทองลูกเล็ก นี่เอาเมียวางไว้เร็วละ
ไหนลูก
นี่นะครับกัมพู นี่ยังวะไม่พูดไม่จาเลยพระเอกของเรา
อ๋อ
นี่นะครับเป็นป่าฟักทอง บ่หน่อยได้พี่น้องได้ทั้งได้ฮอดข้าวโพดพร้อม
นี่ไง
อันนั้นใบบุญ
ฟักทองใหญ่
อันใดใบบุญ
แม่พอทวนเบิ่งบังพอทวนเบิ่ง้
เป็นไง โอ ครับ
พ่อมาให้เบิ่งหนูนี่คือฟักทอง
ใส่ นี่ดิ ปืดงามบ่
นี่คือฟักทองลูกกลาง
ผู้งามบ่พูดละ งามงามก็งาม
อันนี้คือ
ยอดก็ขายได้ได้อพี่น้องเด้อนี่ ลูกเล็กนะมีแต่ลูกดกๆนะครับ
ลูกใหญ่ใหญ่อันนี้ใหญ่มากเลยจ้าอันนี้
นี่นะครับ
ใหญ่
เป็นสะอ้อนสะอ้อนครับใส่เม ใส่
ค่ะ
โอ้สวยงามใส่ พูดนะ คักคัก ครับนี่เป็นบักอือนะครับ
นี่ค่ะ
เห็นแล้วทายพี่น้องเขาเบิ่งแล้วนี่ครับเป็นปลาบักอือใหญ่เติบนะครับ
ดู
ฟักทองนะครับอันนี้ก็สวยแล้วครับประมาณ นั่นมีมีว่านั่นไหนเบิ่ง เอฟ ซี เบิ่งเร็ว
ใหญ่มากเลยจ้า
นั่นแหละ
อู้
เป็นไง
ว้าว้
โอ นะครับนี่บักอือลูกเล็กนะครับเหมือนอยู่สวนผมเลยครับเพราะว่าเป็นพันธุ์เดียวกันนะครับเพราะผมก็ได้ให้ป้าเรามาอยู่นะครับเดี๋ยวสิวนให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเด้อ
นี่ค่ะ
อย่าโจมแหงเด้อมันขาดเด้ไอ้บุดดี้จะมาด่าเด้ โอ้ลูกดกแห้งพี่น้อง ดกแห้งอีหลี นี่ครับ เขาขาย
มาทวนเบิ้งมาทวนเบิ้ง โซ่
อืมผู้ใด
ปักกี้
สุดยอด อันนี้นั่นดิ
อุ้ยพอทุสิขา
ปื้อเบิ่งเบิ่งนะเลี้ยงกันใส่ลายอยู่นะเม
ดู
ดกแห้ง
จ้านี่จ้า
นี่นะครับ
อุ้ยพอทุสิไปจังไหนล่ะบัดนี้
ลูกเล็กลูกเล็กนะครับสุดยอดมากนะครับ เดี๋ยวเขาดิไปเบิ่งปลาบักแข้ง
จ้าไปดู ป่า
อันนั้นก็เป็นบักพริกนะครับทั้งนั้นเป็นระบบน้ำหยดเบิดนะครับนี่
มันแท่ง มาดู
เป็นไดดกวะนั่นครับ คือตาตาบักอือนี่ก็พอแห้งแล้วนะครับนี่ สุดยอดมากนะครับ
ขั้นวะพอทุน
ครับ
อันโคเลียว
พุ่นนะ พูนเขาไปเบิ่งปลาบักกันทั้งพุ่นปลา
ปะ
นี่ครับ
โอ้ย
นะครับได้วัยรุ่นมากะกะ น้ำเที่ยวนะครับ
พากันมาเที่ยวสวน
สวนสวนไผ่เฮ้สวนไผ่เฮ้
พากันมา สวนยายสันสวนยายสัน
ปาด ไป สวนยายสันนะครับ ปาด พี่น้องปืนนะสะอ่อนแห้ง
มามีคนมาสั่งออนไลน์ยายสันเฮ็ดบ่เป็นเด้
นี่นะครับ ปืนลูกงามคัก อย่าบายแห้งมันจีขาดเด้อ นั่นละลูกของเพิ่นกำลังงาม
เดี๋ยวแต่ว่าไฟบ่เกี่ยว
เพียครับเพิ่นเพิ่นปลูกเบิดนะครับ แล้วก็ให้น้ำหยดนะครับทั้งพี่ก็มีอีกนะครับฟักทองนะครับ ฟักทองนะครับปลูกยังไงก็งามนะครับฟักทอง
ฟักทองคือ
คนที่ไหนมา
มันจะเป็นลูกเล็กลูกใหญ่
เบิ้งแบงยอดมันนะครับยอดงามแห้งนะครับเบิ้ง นี่
ไม่มีฟักทองลูกในมันต้มเตียวเลย
เบิ้งนะครับ
คือดอก
ปลูกเพิ่นเพิ่นไถพรวนดินแล้วเพิ่นกันเหน็บในเลยครับห่างกันประมาณนะครับ
ดอกมันจะ
เมตรหนึ่งนะครับพี่น้อง
ดอกมันจะดอกมันจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน
เก้าสิบถึงเมตรหนึ่งนะครับ เนี่ย
คนนะ ไอ้มันจะคืนมานั่งด้วยจ้าทุกคนจ๋า
เพียครับพี่น้องเบิ้ง นี่ครับมีระบบน้ำนะครับเป็นท่อนะครับ พี วี ซี หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับพากลางสวนนะครับแล้วก็จะมีวาล์วนะครับ กำกับน้ำหรือ
ครับผม
เปิดปิดน้ำนะครับพี่น้องนี่เฮ็ดแบบนี้นะครับ
นี่อาจารย์ที่เปิด
อืมนี่ที่เปิดเปิดเปิดให้พี่น้องเบิ่งดูไหม
เปิดทางไหน
เปิดเออนั่นละเออละถึงแล้ว นั่นละนั่นละครับเปิดปุ๊บน้ำมันก็สิมาอันนี้คือใส่รถไถนาดันมาเลยนะครับอันตัวนี้เพราะว่าสระมันอยู่พูนนะครับแล้วก็ใส่รถไถนาปั่นมาเลยนะครับแล้วเขาก็มาเปิดน้ำไว้
ปิดเลยนะ
ปิดเลยปิดไว้เลย
ทำไมไม่ได้เปิดให้เราอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบักเขือนะครับบักเขือม่วงนะครับนี่นี่นี่ ก็หลายเติบนะครับ
ทำไมไม่ได้เปิดให้เรานี่ค่ะ
บักเขือม่วงนะครับ
หนึ่งขั้น
นี่คันบ่
ขั้น
คันดิผู้
เออ
นั่นแหละบอกแล้วตัวบ่ใส่เสียขันยาวมา
ใส่ดู ใส่ดู
บ่พูดแล้วบ่ใส่ นี่นะครับบักบักบักเขือม่วงนะครับ
นี่จ้า
แต่บักเขือม่วงเล็กนะครับเดี๋ยวได้พาพี่น้องเข้าไปเบิ้งนะครับ เพียลูกของเขานะครับ ขายกินดีกันนะครับเนี่ยบักเขือม่วงเล็กนะครับ
ไม่มีลูกใหญ่เลยอันนี้มันเป็นลูก
นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ้งเนี่ยแต่
อันนี้ลูกใหญ่
มันเป็นลูกจังไดเม นี่โอ้นี่
โอ้ ลูกใหญ่มากเลย
เนี่ยลูกใหญ่มากเนี่ย นี่ดิพี่น้องลูกของเขา
ไม่เท่ากันกับบีเลย
เดี๋ยวพาเบิ้งนะครับสินค้าทางการเกษตรนะครับพี่น้องเด้อ นี่ครับเป็นบักเขียม่วงนะครับ มะเขือม่วงต้นไม่ใหญ่นะครับต้นไม่ไม่ใหญ่นะครับต้นเล็ก
นี่นะจ๊ะ
ลูกเล็ก
กินดิบได้ปะนี่
กินได้ตัวเนาะ นี่นะครับเป็นบักเขือม่วงนะครับ
ทุกคนดูใจ
ปลูกดินเหนียวนะครับอันนี้
ขอโทษ
ครับ อืมนั่นติ มันที่เป็น บักเขียม่วงนะครับ
เราจะไปหาให้เสียนะจ๊ะเราก็
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพามาเบิ่งโอ้ลูกดกอีหลีพี่น้อง
นี่ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะกินให้ดูเลย
กินเบิ่งกินเบิ่ง เป็นไงไปบุญ เอาแก้วบ่ แซ่บบ่
อาแก้วไม่จ้ะหนูจะกินให้ดูนะ
อืม มันหืนไหม เอะแอะไม่มันมันมันไม่ไม่ชอบไม่กินไม่ได้นะ มันหืนนะ บ่หืนนะพี่น้องได้บ่หืนเด้อเขาไปกินกับปนกับแก้วกินแบบดิบๆก็ได้นะครับ
ยังคือบ่อื่นกว่านั่นเลย
เนี่ยลูกดกแห้งนะครับ
ก่อนตัวยังคือบ่อื่น
บักเขียปลาสั่นนะครับนี่
บะเขียม่วงด้วยจ้า
บักเขียม่วงบักเขียม่วงนี่
บะเขียคุ้ยนะจ้านี่นะคะดูกันแล้วค่ะคืนมากเลย
โอ้ ดกแห้งนะครับ แต่ว่าเก็บมือหนึงก็บ่ได้หน่อยนะครับเนี่ย
บะเขียวบะเขียว
เป็นโอ้หลายหลายร้อยต้นนะครับบักเขียม่วงมัน
คุ้ยนะจ้า
ต้นบ่ใหญ่ปานใดนะครับเนี่ย เห็นบ่ครับนี่
มันที่ต้นใหญ่กว่า
มะม่วง บักเขียม่วงเล็กนะครับ
เจ้านี่เลยอันนี้
นี่นะครับ
อันนี้คือ
อันนี้ลูกไงจ้า
เขียลูกเล็กมากเลยอันนี้ลูกใหญ่จ้าอันนี้ลูกเล็กมาเท่ากันเลยจ้า
อืม อืม ใส่โอ้คืองามแต่ว่าลูกสีม่วงนะครับนี่ พูดนะ
คืออะไรล่ะ
นี่ครับกำลังเป็นดอกเต็ม
สวยบ่จ้าของแม่ยายสันแม่ยายสันปลูกเองกับมือได้
อย่างงามเลยนะครับ บักเขียม่วงทำนี่กับพอแห้งแล้วนะครับนี่พูดนะเบิ้ง สุดยอดมากนะครับ
เอาออกมาแล้วปูด
ลูกดกนะครับ ลูกดกดกเลย
จะกินซูให้ดู
เพิ่นปลูกกับปลูกใส่น้ำหยดได้พี่น้องห่างประมาณเก้าสิบเซนนะครับ เก้าสิบเซนแล้วก็ใช้ระบบน้ำหยดนะครับ นี่ครับระบบน้ำเพิ่นนะครับนี่เป็นการเอาน้ำมาจากบ่อนะครับบ่อยุคไกลเติมนะครับ แล้วก็ต่อต่อทอเมนมาเป็นทอเมนหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ ใส่นิ้วหนึ่งครึ่งก็ดีกันนะพี่น้องแล้วก็ มาเห็ดวาล์วนะครับปิดเปิด นะครับ แต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละร่องนะครับ พี่น้อง คือเขาวางไว้อย่างที่เลยก็ได้นะครับที่แล้ว เขากะเวลาเขาจะปลูกของใหม่เนาะพี่น้อง เขากะนะครับ ใช้ร่องเดิมนะครับ อันนี้เพิ่นปลูกแบบบ่ยกร่องนะครับ คือเพิ่นไถพรวนเลยนะครับ ไถพรวนเสร็จแล้วเพิ่นก็เอาต้นกล้ามาปลูกเลยนะครับ ตะวันมาเคี้ยวม่วงเพิ่นนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ อันเป็นสวนป่านะครับ พี่น้องเด้อนี่ เพิ่นกับเก็บผลผลิตขายเรื่อยๆอยู่นะครับ
นี่จ้าเขาก็เก็บไปว่าเหรนนะจ๊ะไม่มีเยอะมากจ้ะ
อืมโอ้เอาไปกินโดยวันเลยนั่งใด
ว่าเหรนชุกู้นะจ๊ะนี่จ้าเก็บไปให้เพื่อน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เก็บไปให้เพื่อนกินบ่
เอาไปกินกับลาบงัว
อะ
นี่นะครับ อันนี้ก็ต้นใหญ่เติบนะครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวลูกของเขาดุกนะครับมะเขือม่วงนะครับ เดี๋ยว
เก็บกะอันนี้ก็คือเก็บไปให้เพื่อนลวกกินนะจ๊ะ
ไว้กินดิบก็ได้ดอกเดี๋ยวครับพี่น้อง
กินดิบก็ได้นะจ๊ะแล้วก็เก็บไปให้พี่น้องกินนะ
พอแล้วพอแล้ว
ไม่พอจ้ะ
เซาเก็บเซาเก็บ
ไม่เลิกเก็บนะจ๊ะนี่จ้ะ
เซาเซาเก็บได้แล้วเด็กๆนี่ครับหลายต้นนะครับหลายร้อยต้นนะครับ
ไม่เลิก โอเคจ้ะ โอเคค่ะเศร้าเก็บก็เศร้า
ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยต้นนะครับนี่นี่เบิ้งอยู่นี่
เศร้าเก็บก่อนค่ะ
แล้วเราก็จะมาป่าแข้งนะครับ ป่าแข้งหรือว่าป่าอันนี้แหละ มันขายเด้อนี่มันขายเด้อนี่ ผู้ใดบ่ได้เสียขันยาวจะเข้ามาเด้อ นี่ก็จะเป็นป่านะครับ บักแข้งนะครับ หรือว่าอันมะเขือพวงนะครับพี่น้อง รอบที่แล้วพี่น้องอาจจะเห็นนะครับแต่ว่านี่ป้าสันเราก็เก็บเก็บเก็บแทบทุกมือนะครับกำลังออกดอกแล้วมันออกเรื่อยๆนะครับบักแข้งนะครับ เบิ้งพี่น้อง มันคายเด้ออย่าเข้ามาเด้อเด็กน้อยอ่ะ ป่าบักแข้งมันคายเด้อ นะครับลูกของเขานะครับดอกนะครับกำลังออกเก็บเก็บได้ทุกมือแหละครับบักแข้งเพราะว่ามันหน่วย ลูกของเขามันติแก่บ่ทอกันนะครับ คายเด้อผู้เอ้ยอย่าเข้ามานะเด็กๆมันคาย มันคันคายนะจ๊ะ
มันคันคายแต่หนูฮ้อนมากเลย
นั่นละ
นี่นะจ๊ะฮ้อนจนจะเป็นลม
นี่ครับลูกของเขานะครับพี่น้อง
จ้านี่จ้า
แข้งปลาสันนะครับ
ก้อนกลมๆเลยจ้า
แล้วข้างล่างจะมีคาด้วยครับพี่น้องแล้วเพิ่นปลูกคา
เอาพอทุน
ใช่ครับ
จ้า มากลมๆน้อยๆเขียวๆจ้ะ
อืม อืมหน่วยกลมๆนั่นแหละ นี่ครับ
โอ้ห่อนแดดเขาห่อนปะ
เพิ่นก็เก็บได้มือละหลายโลอยู่นะครับพี่น้อง
นี่ค่ะ มาแล้ว
แต่ว่าการเก็บบักแข้งก็ต้องใส่เสื้อแขนยาวใส่ถุงมือนะครับ
พ่อเราไปเลี้ยงเด้อ
กรรไกรนะครับ
พ่อทุนไปเลี้ยงเด้อ
หนีบกับหนีบกับนะครับแต่ว่าบักแข้งมันคายได้อพี่น้องเด้อ
พ่อทุน จุ่มลาไปเลี้ยงเด้อ
นะครับนี่ครับบ่หน่อยต้นนะครับ ระบบน้ำก็ใช้น้ำหยดนะครับ ใช้น้ำหยดนะครับนี่ หลายแห้ง ต้นใหญ่นะครับ อายุกะบ่น่าจะถึงปีนะครับเท่าที่ผมมารอบที่สองแล้วนะครับ เนี่ย บ่น่าจะถึงปีเป็นสวนบักแข้งนะครับ มะเขือพวงนะครับต้นใหญ่ท่วมหัว อันนี้เพิ่นบ่ทันได้แต่งกิ่งนะครับนี่แต่ว่าดอกหลายแห้งคือเก็บได้เรื่อยๆนะครับเก็บได้เรื่อยๆเลยนี่ เก็บขายได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าบ่รู้ว่าโลเท่าใดนะครับบ่ได้ถามป้าสันนะครับนี่ เนี่ย มันจะเป็นส้วมนะครับ อันนี้เป็น ไร้หนามนะครับไร้หนาม บักแข้งไร้หนามนะครับนี่ นี่บ่มีหนามนะครับเก็บง่ายนะครับไม่มีหนาม เป็นมะเขือพวงไร้หนามนะครับ <laughs> อันนี้วุฒินะครับหมู่ผมมันเป็นคนดูแลนะครับ ระยะห่างต่อต้นกับประมาณหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเมตรครึ่งนะครับนี่ ระยะห่างต่อต้นนะครับ ต่อ ต่อระหว่างช่องของอัน ระหว่างร่องนะครับประมาณสองเมตรนะครับเรื่องนี้ สองเมตร ซ้ำๆกันนะครับคูณนะครับสองเมตรคูณสองเมตรหรือว่าเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบก็ได้นะครับ ระยะห่างนะครับสองเมตรเมตรห้าสิบนะครับ ประมาณนี้นะครับเพี่ยทั้งนี้สงสัยเพื่อนได้เก็บนะครับนี่ ลูกกำลังเต็มอยู่นี่ นี่ครับเบิ่งเอานะครับพี่น้อง อลังการนะครับ สุดยอดมากนะครับบักแข้ง ของป้าสั้นนะครับแต่ว่า คายเนี่ยนะครับเด้อบักแข้งนี่ มันจะคันคายนะครับ นี่ครับพยายามยางลงไปทางปลาคานะครับข้างล่างนี้มีข่าอีกนะครับ นี่ดอกกำลังออกเต็มเลยนะครับ คือขายได้ตลอดนะครับบักแข้งมันออกตลอดแน่นอนนะครับพี่น้อง จนกลัวเขาที่อันไว้ผลละครับหรือว่าเขาที่ทิ้งตัว แต่ว่ากระโดนนะครับได้เป็นปี สองปีนะครับบักแข้งนี่ ได้โดนแห้งนะครับ พี่ ซุ้มเป็นดอกก็เป็นนะครับซุ้มเป็นหมากก็เป็นนะครับ ซุ้มสีเก็บก็เป็นนะครับ เนี่ยบักแข้งเขาเนี่ย คือคนกินดีขึ้นกันนะครับมันพวันได้หลายเมนูนะครับ คือเข้าไปนะครับเห็ดพะแนงก็ได้นะครับ นะครับน้ำพริกกะปิก็ได้นะครับ เนี่ยมันหลายเมนูนะครับพี่น้อง หรือจะเอาไปกินลูกสดก็ได้นะครับสรรพคุณทางยาก็หลายนะครับพี่น้องบักแข้ง นะครับพี่น้องก็เข้าไปศึกษาเบิ้งนะครับสรรพคุณทางยาของบักแข้งนะครับ หลายแห้งบักแข้ง น่าปลูกนะครับพี่น้องมันไม่ได้ปลูกยากนะครับสำหรับ ไอ้มะเขือพวงนะครับ อาทิตย์นี้มาถึงนะครับช่วงคานะครับเพิ่นก็ปลูก ข่านะครับในป่านะครับ มีแกบนะครับมีแกบดิบนะครับ ห่มไว้นะครับ เป็นข่า อันนี้เป็นสวนป่าผมนะครับพี่น้องอยู่จังหวัดเลยนะครับบ้านโนนสวรรค์นะครับ มาเรื่อยๆแล้วก็จะอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ส่วนทางปุ่นก็เป็นบักอือนะครับพี่น้องพี่ผมพาเบิ่งไปนะครับทางปุ่นก็เป็นหม่อง หม่องเซานะครับ หม่องนอนลูกชายเรานะครับมาเฝ้าสวนนะครับ ดินมันดีนะครับพี่น้องจังหวัดเลยฟันตะมันนะครับ แล้วก็รู้จักค้าขายเป็นนะครับมันก็ อยู่ได้นะครับพี่น้องสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ วันตะยาขี่ข้านกับพ่อนะครับนี่ บักแข้งนะครับทั้งนี้รู้สึกว่า พระท่านได้เก็บนะครับ อันนี้ซื้อโพนนะครับสุดยอดมากนะครับ เนี่ยเบิ้ง คือเอาแรงบันดาลใจไม่พี่น้องเขาเบิ้งแล้วก็ตัวอย่างนะครับเพื่อนที่ปลูกบักนี่ครับ ผู้ใดที่ปลูกบักอือในป่าบักแข้งก็ได้เด้ครับนี่นี่เอามาปลูกเลยก็ได้นะครับแต่ว่าป่าป่าสันแล้วก็ปลูกพวกบัก ยังไงบักต้นบางอย่างออกไปแล้วนะครับรอบหนึ่งซึ่งบักอือนะครับ ออกไปแล้วนะครับตอนนั้นเสร็จแล้วเพิ่นก็นี่ครับตอนนี้มีคานะครับอยู่ในป่าบักแข้งนะครับ บักแข้งเต็ม คาก็เต็มนะครับทั้งขุดไปแล้วก็มีนะครับเอาไปขยายแนวก็ได้นะครับ เนี่ยเบิ้งพี่น้อง ส่วนคานั่นได้ยินว่าว่ามีเขาเจ้ามาเหมาไปซื้อซื้อไปแล้วนะครับ คาเพิ่นนะครับเขาเจ้ามาเหมาไว้แล้วนะครับฝนลงเขาเจ้าจังสิมาขุดเอาไว้สั่นป่าแล้วว่า เนี่ยแข้ง นี่ครับก็เป็น สวนมะแข่งปลาสันนะครับข้างล่างก็จะเป็นคานะครับหลายเติบ นี่ งามทุกต้นอีหลีครับพี่น้องยอมรับเลยนะครับ มีระบบน้ำหยดนะครับ ให้น้ำนะครับ บ่ได้ให้ทุกมื้อนะครับเบิ้งเลยนี่ประมาณอาทิตย์ละสองสามครั้งนะครับให้น้ำมันนะครับ อีกจะน้อยฝนลงแห่งแต่สบายเลยครับบักแข้งนี่งามขนาดกว่านี้เลยแหละ ที่ออกยอดบักออกง่อยบักคักกันนี่พุ่นนะเบิ้งเบิ้งดอกของเขานะครับ เต็มเลยนะครับ มันปลูกง่ายนะครับพี่น้อง แล้วก็ โลหนึ่งกับบ่ได้ว่าเก็บโดนนะครับบักแข้งนะครับมันก็หนักอยู่นะครับ เนี่ย เห็นแต่มันออกลูกคักๆนี่ต้นหนึ่งก็โอ้ได้บ่หน่อยนะครับ นี่สวยงามมากนะครับ หลายร้อยต้น นะครับอีกเป็นอีกพืชอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับพี่น้องก็ลองสำรวจตลาดเบิ้งนะครับเด้อ แล้วก็มันมันปลูกบ่ยากนะครับสำหรับการปลูกบักแข้งนะครับ คามูนี่นะครับ คามีโรงงาน เขาเจ้ามารับซื้อเหมาไว้แล้วนะครับของป้าสันนะครับนี่เป็นข่าเหลืองนะครับเป็นข่าเหลือง นี่ เพิ่นเฮ็ดอย่างดีนะครับพี่น้อง เป็นข่าเหลืองนะครับ เขาเจ้าเหมาแล้วนะครับข่าส่วนบักแข้งป่าผมเราก็เก็บขายอยู่นะครับ แทบทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันหยุดนะครับแทบทุกวัน ครับแต่เป็นช่วงๆพี่น้องผลผลิตเนาะ นั่นข้างหลังก็จะเป็นบักอือนะครับบักอือมันก็ เป็นรุ่นนะครับทั้งข้าวโพดนะครับนั่น บักอือข้าวโพดก็เก็บขายได้เรื่อยๆนะครับ นี่เป็นปลาขานะครับเขาเหมาเรียบร้อยนะครับพี่น้อง ผมก็ได้แนวจากเล่านะครับไปปลูกอยู่สวนเกษตรคือผมปลูกใส่ปากม่วงเลยนะครับนี่แล้วผมก็จะขยายต่อนะครับ สวยงามนะครับปลาบักแข้ง หรือนี่แหละ สุดยอดนะครับผม กะมื้อนี้กะนะครับถือโอกาสนะครับมาจังหวัดเลยก็เลยนะครับ มาเก็บบรรยากาศแล้วก็เอา นะครับ ให้คนที่ที่จะเพิ่นเฮ็ดอีหลีนะครับแล้วก็มาถ่ายพี่น้องเขาเบิ่งนะครับนี่เป็นสวนบักแข้งนะครับบักแข้งหลายอีหลีนะครับ แต่บ่รู้ว่าเพิ่นขายโลเท่าใดนะครับ ก็น่าจะต่ำกว่าสิบบาทนะครับ เพราะบักแข้งนะถ้าเขาสั่งขายนะมันติดได้อยู่ยี่สิบบาท นะครับ สองขีดถึงเท่าใดนะที่ผมเคยขายนะครับ สองขีดกว่านะครับยี่สิบบาทนะครับแต่ว่าเพิ่นอาจจะขายได้ โลละสิบหรือยี่สิบบาทนี่นะครับประมาณนี้แหละพี่น้อง หรือว่าหลายก็นี่นะครับ ผมก็บ่แน่ใจคือกันนะครับ แต่ว่าก็น่าปลูกนะครับเพราะว่ามันปลูกง่ายนะครับ โตเร็วให้ผลผลิตตลอดนะครับพี่น้องสำหรับบักแข้งนะครับ พอมันไว้เขาก็แต่งกิ่งมันนะครับตัดแต่งกิ่งมันก็สิออกยอดให้เขาใหม่ให้ผลผลิตใหม่คือลงทุนครั้งเดียวนะครับได้นานเลยนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะพี่น้องแล้วก็ฝากไว้นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ